ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่านี่จะเป็นค่ำคืนยาวนานที่สุดในชีวิตของฉัน เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืน ฉันติดอยู่บนถนนที่ไม่มีที่สิ้นสุด ขับรถชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่า ไม่มีที่สิ้นสุดเลย ความผิดปกติเริ่มรุนแรงขึ้น เมื่อค่ำคืนปรากฏ และมีเงาพุ่งข้ามถนน เสียงกระซิบอันน่าขนลุก และร่างที่มีดวงตาเรืองแสง ฉันนึกถึงตำนานเก่าแก่ ถ้าคุณเห็นสิ่งแปลกๆ ให้เลี้ยวซ้ายไปที่ศาลม้าลาย เมื่อฉันเห็นป้ายม้าลาย ฉันจึงเลี้ยวซ้ายเข้าสู่เส้นทางลูกรัง ที่คดเคี้ยวผ่านป่า เส้นทางนำไปสู่ที่โล่ง มีศาลไม้และม้าลายจำนวนมากเป็นเครื่องบูชา ขณะที่ฉันผ่านศาลเจ้า ฉันรู้สึกถึงสายลมหรือความศักดิ์สิทธิ์ และก่อนที่ฉันจะรู้ตัวอีกที เวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ทำลายวงจรที่ไม่มีสิ้นสุดลงเล็กน้อย ถ้าฉันขับรถ จนพระอาทิตย์ขึ้นตอน7 โมงเช้า ฉันรู้ว่าฉันจะต้องรอดแน่ แล้วเราก็อยู่บนรถแล้วครับ เมื่อกี้ที่ผมอ่านก็คือว่า เหมือนกับว่าหลงนะครับ แล้วก็มาติดอยู่บนถนนเส้นนี้ แล้วก็แบบ วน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 อยู่หลายรอบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาทางออกกันนะครับ แล้วก็ต้องขับไปจนถึง7 โมงเช้าอ่ะ ถึงจะผ่านนะฮะ อันนี้ เท่าที่ผมอ่านมาเมื่อกี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูเลยฮะ อุ้มผาง คือที่ใดหรือ ที่นี่ที่ไหนครับ โอ้ดวงจันทร์นะ สว่างโล่งเนี่ยก็ ทางไม่มีใครมานะ ทางแบบเปี่ยวมาก ครับจะแบบไม่มีคน ไม่มีรถขี่สวนมาเลยนะ มีใครไหมฮะ ข้างหน้าไม่มีนะ โหแต่ทางโค้งนี่เยอะมากนะครับ โค้ง โอเค เราต้องตรงไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะมีแบบ อะไรบางอย่าง <laughs> เรากระทืบเราอยู่ หรือเปล่า เฮ้ย ศาลา ถามเขาได้ไหมมีเอาไม่มีคนนี่จะถามใครอะนะฮะ นี่ก็คืออะไรอะป้ายนะครับผม ปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับผม วัดซับแหมนนะฮะ <laughs> ก็ ใครที่สนใจปิดทองลูกนิมิตนะก็เชิญได้เลยนะครับแล้วก็มีทุเรียนนะครับผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ย แล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียนมวยไทยนะครับผมก็มีให้เรียนด้วยนะครับติดต่อไปนะฮะเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผมโอเคนะฮะ ระวังช้างมีช้างด้วยเหรอไม่มี โอเคไปต่อเรา ผมว่า ข้างหน้าเนี่ย มีหมอก แล้วหมอกก็เยอะด้วยแล้วมันมีหมอกแบบเป็นช่วงๆอ่ะ โห เสาไฟ ศาลานี้ก็มีเหรอเนี่ย ง่วงใช่ไหมเมื่อกี้ผมอ่านทัน อะไรครับ อ๋อนี่ไงที่ผมอ่านบอกว่ามันจะมีแบบว่าศาล นะครับจะมีศาลอยู่นะฮะศาลม้าลายอ่ะ ให้เราเลี้ยวไปตรงนู้นใช่ไหม เลี้ยวไปทางศาลนะครับโอเค นี่ไงนี่ไงผมว่าข้างหน้า นี่แหละ ใช่เลย ขออนุญาตเลี้ยวนะครับ นี่ไง ใช่แน่โอเค แสดงว่าต้องตรงไปสินะ หมอ วุบ อ้าว เดี๋ยว เอาเราวับกลับมาทางเดิม ที่บอกนะว่าทางนั้นไม่ใช่อ่ะ อีกทางนึงเหรอแสดงว่าน่าจะไปอีกเส้นหนึ่งอะ เราก็จะผ่านศาลานี้นะครับที่มีป้ายเขียนว่า ง่วง เนี่ยโอเค จุดจอดพักง่วงนะครับแต่เราจะไม่จอด <laughs> เราจะไป โอเคพร้อมละ อุ้ยเส้นนี้แหละครับผมว่า น่าใช่ละ ได้เวลา ลุยแล้วครับไปที่ไหนเอ่ยตรงนี้ ที่ไหนฮะ นี่คือเรามาต่อแล้วใช่ไหม นี่ผมมาต่อแล้วใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเราเปิดวิทยุได้นะครับ โอเค ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้นะฮะผมปิดไว้ก่อน <laughs> ไม่เป็นไรเราขับแบบเงียบๆนะครับผมขับแบบว่า ชิวๆแล้วกันนะครับผมไม่มีอะไรนะครับ ทางข้างหน้าก็ปลอดภัยดีนะครับ ไม่น่าจะ เจออะไรนะครับ นี่มันทางโค้งเดิมไหมเนี่ย ทางเดิมเลย ศาลาเดิม เอ้า มันมีอะไรเปลี่ยนนะ ทุเรียนมวยไทย ระวังช้าง ทางเดิมฮะ ไปตรงนี้มันจะวนกลับมาทางเดิมไหมเนี่ย วาบ เฮ้ย ไม่ใช่ทางเดิม นะฮะ ดูเลข เฮ้ย เดี๋ยวตรงเมื่อกี้มัน ไฟไม่ได้สีเขียวนี่นะ ป้าย เดี๋ยวป้ายหายไป ป้ายหายไปฮะ เพราะว่ามันแบบว่าไม่ปกตินะทางอะ ทางเหมือนไม่ปกติ เราน่าจะต้องเข้าอุโมงค์ใช่ไหมมาลุ้นกันนะ ไปเริ่มใหม่นะ นายเนี่ย อ๋อถ้าแสดงว่าถ้าทางครบก็คือลอดอุโมงค์สินะ แต่ถ้าวันแปลกๆก็คือเราต้องไปทางศาล โอเค โอเค ครับผมเริ่มเข้าใจละ โอ้ โอเค ยาว ตรงไปนี่เลยเราก็ลอดอุโมงค์ไปนะฮะข้างหน้าเนี่ย ผมว่า น่าจะได้แหละ ไป แล้วเรา ก็ต้องข้ามผ่านมิติ นี้สินะ เพราะเป็นทางปกตินะครับ วึบเข้าไป สว่างโล่งนี่ไงถูกแล้วครับ นี่แหละนี่แหละ แล้วก็ถ้าแปลกๆอ่ะให้ไปทางศาล เฮ้ยอันนี้คือปกติไหมเนี่ย ไฟนี้ปกตินะครับ อันนี้ก็มีป้าย มาลุ้นกันครับว่า ผมจะสามารถผ่านไปได้หรือไม่ กับหนทางที่วนไปวนมานี้ วัฏจักรนี้เราจะจบไหม เราจะเข้าแล้วนะครับผม ฮึบ วิ ขณะนี้เวลา ตีสอง อ๋อคือ7 โมงคือเราต้องขี่ไปเรื่อยจนกว่าเลขมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ตีสองแล้ว ขี่วนมาตีสองแล้ว ถ้าเจออะไรแปลกๆให้วิ่งเข้าหาศาลทันที โอเคเข้าใจ เอาละทีนี้ ที่แท้มันคือเกมขับรถธรรมดานี่เอง โอ้ไม่มีอะไรเกมนี้ เอาละ ถูกต้อง เฮ้ย ผิดเหรอ ตีหนึ่งนะตอนนี้ เฮ้ย อะไรวะนะ คืออะไร ไม่ดีแล้วผมว่า ไม่ใช่ <laughs> อะไรวะ เอง ทางนี้แปลกๆไม่เหมือนกันทุกที <laughs> ไม่เหมือนกันทุกทีที่ผมเจออะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย เอ้า เอ้า ข่าวออกเลย <laughs> โอ้โห รถความโอ้โหรถตกเหวครับมาเมื่อกี้ ตัวอะไรก็ไม่รู้มันวิ่งมามันกินช้างอยู่อ่ะอ๋อก็คือแบบถ้าเราขี่ตกทางมันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้ ออกข่าวเลยนะครับ เฮ้ยไม่มีแล้วอันนี้คือไม่มีครับ อันนี้คือปกติใช่ไหม ศาลานี้ปกตินะครับ ป้ายทุกอย่างดูเฮ้ยมันเตี้ยไปปะ โหป้ายมันเล็กไปอะ ไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ยโหป้ายมันนี่ไป ป้ายมันต้องสูงกว่านี้ปะท่านี้แหละครับ เอาละ ถูก ปึ๊บ นั่นแหละ ในที่สุด ผมกลับมาที่ตีสองอีกครั้งหนึ่ง ผมตรงไปแล้วกันนะอันนี้มาดูว่าผมจะตีสามได้ไหม หรือว่าจะวนกลับมาที่เดิม อุ้ยไม่ใช่หรอ ใช่ปะ ครับ ฮะ ไปดิรออะไรอะ รออะไรอะพี่ <laughs> ไปดิครับไม่ปกติแล้วอันนี้ มันผิดปกติมากๆมันผิดปกติมากๆเลย ไม่น่าละ ไม่น่ามาเลยเราไม่น่ามาหลงตรงนี้เลย ไม่น่าใช่เมื่อกี้ใครไม่รู้มัน เขา โอเคโอเคโอเครู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องกระซิบข้างหู โอเคโอเครู้แล้วรู้แล้ว โอ้ยไม่มีใครโอ้ อุ้ย อะไร โอ้ เฮ้ย ไม่ปกตินะ ปกติเหรอไฟเปิดปะ ศาลาทุกศาลาไฟต้องเปิดใช่ไหม ใช่ปะเนี่ย เฮ้ย เขาขี่ผ่านหลายรอบมากเลยนะศาลานั้น อะไรแดงๆอะ เมื่อกี้ ผมเห็นแดงๆ อะไรแดงๆวะเมื่อกี้แวบๆอ่ะถ้าไฟเปิดนี่คือปกติหรือเปล่าศาลานั้นเดี๋ยวเรามาดูนะ นั่นไงว่าแล้ว นั่งไปเลย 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 ไม่สนแล้วเว้ย แม่ง ไม่แวะดอกเมื่อกี้ไม่แวะรับด้วย ผมเห็นแล้วศาลา ชัดเลย แสดงว่าเราต้องไปทางศาลเมื่อกี้ผมเห็นแล้ว ชัดเลยเสื้อแดงเลย โอเค เอาละ ผมขอไปทาง ศาลนะครับ ช่วยผมด้วยครับ ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วยครับ วึบ ตีสองแล้ว ที่สุด ตรงยาว โอเคปกติ ป้าย ปกติ อ๋อช้าง โอเค ช้างมาเหรอ ระวังช้างด้วย โอเค ค่อยๆนะค่อยๆเดิน ถือว่าผมต้องไป อุ้ย ผมผ่านมาได้ไงวะเนี่ย ไม่ปกติอันนี้ ผมเดาได้เลยว่าไม่ปกติละ ทางไม่ราบรื่น ทางไม่ราบรื่นเลย มีช้างได้ไง โอเค เฮ้ย เดี๋ยว อุ้ย โอ้ เดี๋ยว โอ้โห ให้ผมคว่ำไปเถอะครับ เฮ้ยแล้วผมไปไหนอะ เดี๋ยว ก่อน คืออะไรอะ คืออะไรครับเนี่ย คือ อ้าว แล้วผมไปไหนอะ เดี๋ยว แล้วผม <laughs> เฮ้ยนี่ผมไปไหนเนี่ย ผมหลุดแมปไปแล้วเอ้า หลุดแมป โถ่ยดี ตรงยาวเข้าไปเลยน้อง วับ ตีสาม ตีสามแล้วโอ้ยเปิดเพลงหน่อยเร็ว ถึง
ยามค่ำคืนมิดมืด
ตึกตึก
อากาศหนาวเหน็บ
ตึก ตึก
ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา
ไป
แสงไฟสลัวเงาดำก็คุ้มคุ้มใจสั่นหวาดกลัวว่ามันมีอะไรแฝงคืนนี้น่ากลัวหลอนซ่อนทาง
โอเคแค่นี้แหละ <laughs> เปิดแบบว่าให้แบบว่า แบบ ให้เราแบบ มีแบบกำลังใจนิดนึงนะครับจะได้ไม่เงียบ สังเกตที่ดี ศาลา โอเคปกติ ป้ายปกติ ปกติครับป้าย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ป้ายมันตอนแรกมันสูงกว่านี้ป่ะ ป้ายฮะ ผมว่าป้ายมันต่ำไปป่ะ ไปครับผมว่ามันน่าจะต่ำไปอะป้าย ต้องไปขอร้องเจ้าที่ช่วยแล้ว เจ้าที่ช่วยผมด้วยครับ เจ้าที่ครับ ป้ายมันต่ำอะ ไปแล้ว ตีสี่ อุ้ยตีสี่ เอากันแหละแม่งป้ายไหมเนี่ย ผมว่าป้ายแน่เลย เข้ามาตรงนี้ ตีห้าเหอะ อุ้ยตีห้าของจริง ตีห้าเลยครับทุกคนครับตอนนี้ผมขับรถมา ตีห้าแล้ว ยังไม่เจออะไรที่มันแบบว่าแปลกๆมากมายผมไม่รู้ว่าต้องเจออะไรอีกนะฮะทางข้างหน้านี้ เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ บางทีมันก็หลอนเหมือนกันนะครับถ้าแบบว่าขี่คนเดียวเงี้ยแล้วทางแบบเนี้ย <laughs> แล้วแบบ เจออย่างเงี้ยโอ้โห สุดๆคืองี้ครับพี่แจ็คอย่างนี้เลยนะครับ เฮ้ย อันนี้ เหมือนจะ ผมผ่านศาลามาปะเมื่อกี้แม่งศาลาหายไปเนี่ยศาลาไม่มี ศาลาไม่มีแปลกแล้วอันนี้แปลกอันนี้แปลก แปลกแล้วต้องไปนี่เลย เข้านี่เลยฮะ แปลกละแปลกละไม่ใช่ละ ขออนุญาตเข้านะครับ วึบ6 โมง เอาล่ะอีกอันเดียวครับผมทุกคนครับ อีกแค่อันเดียวเท่านั้น ไปกันต่อ ใกล้จะ7แล้วครับผมใกล้7 โมงเช้าแล้ว ยิ่งไม่มีอะไรแปลกเนี่ยยิ่งน่ากลัวเลยฮะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะเจอกับอะไรนี่ไง ตอนแรกศาลามันหายครับ นี่ป้าย แต่ผมว่าทุกอย่างน่าจะปกติละ ป้ายเหรอ ป้ายใช่ไหมเนี่ย ป้ายจริงเหรอ มันต้องสูงกว่านี้ปะ ใช่เหรอ โหไม่มั่นใจเลยฮะ ตอนนี้ มัน6 โมงแล้วอะ ป้ายเหรอ แต่มันดูปกติมากเลยนะ ดูปกติมาก อ๋ออ่ะ ผมว่าปกติอันเนี้ย แล้ว เราก็หาทางออกจนได้แล้วครับ เฮ้ยโอ้โหถูก <laughs> ในที่สุด ผมก็หาทางออกจนเจอครับ และนี่คือ7 โมงเช้า แหมอากาศช่างแจ่มใสจริงๆ ผมขี่ไปไหนวะเนี่ย7 โมงแล้วพี่ ถึงยังอ่ะถึงยังถึงกี่โมง ถึงกี่โมงครับ ทางข้างหน้าอีกแล้ว ทางสว่างสว่างเงี้ยก็แบบ เราก็ขี่ง่ายเลยไงเราก็แบบไม่ต้องระแวงอะไรละ เอาละ เอาละครับแล้วตอนนี้ เราก็มานะที่เห็น เวลาแบบว่าขึ้น <laughs> เห็นเวลาขึ้นเลข7:16 นาทีนะครับ ผมไปเข้าห้องน้ำมาเนี่ย <laughs> มันก็เลยแบบมันเลยนับไปเลยมันเป็น real time เนี่ย โอเค ไป มีแต่ทางโล่งมากผมว่าเรายังไงก็ถึงบ้านแล้วเนี่ย แต่ขี่มาเราจะไปไหนนะ ตั้งแต่ขี่มาเนี่ย เราจะไปที่ไหน เอาละ ปึ๊บ และ ถึงแล้วเรียบร้อย จบแล้วครับผม ในที่สุดพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วฉายแสงสีทองไปทั่วภูมิประเทศตอนนี้ถนนทุกสายปลอดโปร่งแล้วและเส้นทางที่ไม่มีที่สิ้นสุดที่ถาโถมเข้ามาจนตลอดทั้งคืนการขับรถจนถึงเช้าก็ทำให้วงจรนั้นจบสิ้นฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าฉันพรากความอบอุ่น ของดวงอาทิตย์ไปมากเพียงใดจนกระทั่งในขณะนั้นรู้สึกถึงแสงที่สัมผัสที่ผิวของฉัน และมองเห็นโลกที่ลายไปด้วยแสงอันปลอบประโลมใจขณะที่ฉันขับรถต่อไปความน่าสะพรึงกลัว ในค่ำคืนก็หายไป จากความทรงจำบทเรียนหนึ่งยังคงอยู่ในใจทุกครั้งที่ฉันเห็นสิ่งแปลกๆให้เลี้ยวซ้ายไปที่ศาลม้าลาย เรียบร้อยแล้วผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคืนหลอนซ่อนทางนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอพักเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมและคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม กูบายฮะเฮ้ยเรายังไม่เจอยาย